แหม
ตอนนี้กำลังมากระโดดน้ำนะครับ ที่ต้นสายปลายน้ำครับ
ไปไหนอะตรงนี้
ข้างหน้าครับ ข้างหน้าที่โดดน้ำไม่ใช่ตรงนี้ครับ
เอาละ
ตอนนี้กำลัง หอบมากเลยครับโดดน้ำเมื่อสักครู่ เดี๋ยวจะไปดูแต่ละคน โดดน้ำกันนะครับผม นะครับ ใครพร้อมแล้ว
ยังไม่พร้อม
เร็วเลย พักก่อน อ่ะ
สามชีวิตครับผม
ไปแล้วพี่
ไปเลย
ไปไหน เอาท่าด้วยท่าด้วยท่าเหินเหินกระเลียนกระเลียน
<laughs> เอาไปคนที่สอง
เที่ยวอ่ะ
เออเอามีอยู่โดดเลยท่าโดดกระเลียนหน่อยกระเลียนกระเลียน กระเลียน
กะเรียนกะเรียนอะไรเนี่ย กะเรียนยางเหรอ
อ่ะ พอแล้วเฮ้ย
ไปแล้วครับ ไหลไปตามน้ำเหมือนขี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเศษขยะต้นน้ำนะครับ
อ้าวดีตัวหน่อย
อุ๊ย
อุ้ย
นี่เป็นยังไงวะเนี่ย
โฟกัสหน่อยเพลงโฟกัสหน่อย
โฟกัสหน้าหน่อยแล้ว
แต่น้ำมันนิ่งแล้วเนาะ ว่าเลย จะรีบไปไหนเนี่ย
เออ
เหนื่อยวะ
เกินนาทีพี่
ฮะ เรามาเก็บนะครับ
3 นาที
เอาแฮมไปไหนแล้ว แฮมหายครับ
เหนื่อยว่ะ ขาเกี่ยวก่อน
มันไปเลยเลยอ่ะ
เรามาดูตอนขึ้นนะครับ ว่าลำบากขนาดไหนนะครับ
ขาเกี่ยวขา
ถูกนะ
เราเจอสามชีวิตครับลอยอยู่ในน้ำ
ไอ้ชีวิตนึงหาย
เธอผมมาจากน้ำแล้วนะครับผมปริงครับ
ไม่เราจะไม่ฝืนแล้วเพราะว่า มันไม่มีประโยชน์อะไร
ใช่ดิ
ฉันจะฝืนทำไมเนี่ย
ยิ่งฝืนยิ่งเหนื่อย
ยิ่งฝืนยิ่งเหนื่อยเลย
ฝืนอะไรอ่ะ
ปล่อยให้ไหลไป
ฝืนเท่าไรฉันคงจะหลงลืม
ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป
อ้าว ไอ้นี่เราไปนู่นแล้วเหรอ
อยากลองไปตรงนู้นจังเลย
วะ
ไม่ช่วยเก็บนะ
มา
จับไม่ดีนะ ไปละ